สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับวันอังคารนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับก็ จัดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับถือว่ามีมวยน่าสนใจ หลากหลายคู่เหมือนกันซึ่งผมคัดมาเรียบร้อยสามรายจัดมาให้หมดแล้วนะครับอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนอื่น ไปขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับขอบคุณทางมวยสองสองเป็นอย่างสูงนะครับมาลุยกันนะครับก็ต้องบอกว่า <coughs> มวยมันสนั่นเมืองไปกันที่คู่แรกของรายการเลยครับเริ่มต้นคู่แรกเลยครับ ก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทราครับเจอกับศิวราชนะครับว รินทิดานะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่ากัน ก้องมีชัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง ส่วนศิวราชนะครับมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ขาดจุดหก เลทเปิดเสมอก้องมีชัยนะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้ก้องมีชัยเจี๊ยบรามอินทรานะครับหรือว่าดาบนายกเอ่อ นายกดงใช่ไหมนะครับนายดงครั่งนะครับหรือว่าศิษย์หมอลำบุญตัวเดียวกันมวยจากร้อยเอ็ดนะครับก็อายุสิบห้าปีนะครับมวยเข่านะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาล็อกรัดมาตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังเนี่ยมีชนะคะแนนใจแอนนะครับแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าเพชรฟ้าลั่นมานะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสองไฟเลยสำหรับทางด้านก้องมีชัย ส่วนศิวราชนะครับ มวยจากจังหวัดเลยนะครับก็อายุสิบแปดปีแล้วนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับเตะขวาต่อยขวาดีนะครับคล่องแคล่วว่องไว ช่วงหลังฟอร์มสดมากนะชนะมังกรหยกชนะน็อกเก่งชุมแพชนะน็อกสกายแต่ก่อนที่จะมาสะดุดแพ้น้อยกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งประเภทสายต่ำทำงานเหมือนกันนะนะครับส่วนตัวผมผมไปที่ทางด้านในเจ้า ก้องมีชัยแล้วกันนะครับน่าจะดีกว่าจัดไปที่ก้องมีชัยแล้วกันนะครับมาถึงคู่ที่สองของเอ่อรายที่สองของรายการที่จะให้กันนะครับเป็นรายของคู่ที่สองของรายการนั่นเองนะครับนิโรธ ส.บุญมีฤทธิ์ครับเจอกับเพชรรัตนเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันนิโรธตัวเล็กกว่านะครับมาชั่งได้ตามพิกัด ส่วนตัวใหญ่อย่างทางด้านเจ้าเพชรรัตนะเนี่ยนะครับก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ขาดจุดสามตัวใหญ่แต่น้ำหนักขาดเลทเปิดเพชรรัตนะต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับนิโรธ ส.บุญมีฤทธิ์หรือว่าจิตอาสาบางแก้วตัวเดียวกันนะครับ มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมอยู่สบุญมีฤทธิ์นะครับซ้อมอยู่พัทลุงแล้วก็ขึ้นมาทำหนักสบุญมีฤทธิ์อายุสิบเก้าให้มวยขวาฝีมือเครื่องดุดันนะครับขวางหน้าดันแทงมีหลากหลายชื่อมาซึ่งต้องบอกว่าชื่อขึ้นมาก่อนน่ะนะครับช่วงหลังเนี่ยแพ้หมดเลยนะ แพ้น็อกเพชรสองแสงแพ้คะแนนเพชรรุ่งสองไฟแล้วก็แพ้คะแนนปืนกลมาส่วนทางด้านเจ้าเพชรรัตนพินีคาเดมี่นะครับหรือว่ารัตนน้อยสิทธิ์ครูเพียรตัวเดียวกัน นะครับก็มวยจากอำนาจเจริญซ้อมอยู่เพชรยินดีอายุยี่สิบแล้วนะครับอายุเยอะกว่าด้วยนะ นะครับแต่ชื่อเนี่ยต้องบอกว่ามันมันถ้าถ้าดูการถ่ายทอดสดทางทรูเนี่ยเราก็จะได้ยินคุ้นกับไอ้เจ้านี่มากกว่าทางด้านไอ้เจ้านี้โรดมากกว่านะครับซึ่งเพชรรัตนะนะครับมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับต่อยแรงนะครับวงในไล่แขนเก่งนะครับรวดเร็วก็มีชนะคะแนนชลันชนะคะแนนสายฟ้าแพ้เพชรสุวรรณ ชนะคะแนนสู่เออชารันนะครับแล้วก็ชนะน็อกไอ้เจ้าอนันต์ชัยมานะครับส่วนตัวผมผมไปที่นายเจ้าเพชรรัตนะและกันอย่างน้อยเนี่ยมวยของทีมงานคนจัดน่าจะดีกว่า และก็ข้ามไปที่คู่เอกนำรายการครับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรเมืองสวงกอซอยตันหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันมวยทรงใกล้เคียงกันเลยนะครับจังหวะฝีมือเหมือนกันพีรพัฒน์เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกลด หนึ่งจุดหก ส่วนเพชรเมืองสวงชั่งได้ตามพิกัดเลทเปิดเสมอเพชรเมืองสวงนะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังนะครับก็ทางด้านเจ้าพีรพัฒน์เนี่ยมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับเอาเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับบูดูดันช่วงหลังนี่มีชนะคะแนนหารนะครับชนะต่างจังหวัดนะชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งแพ้เพชรไทยแลนด์นะครับแล้วก็พลิกแพ้คะแนนสู้ศึกมา ส่วนเพชรเมืองสวงนะครับคนกาฬสินธุ์นะครับซ้อมอยู่ ที่กาฬสินธุ์แหละนะครับชอโชคเจริญเก้าสิบแปดนะครับก็ประเภทมวยซ้ายมือครบเครื่องนะครับจังหวะเตะซ้ายดีนะครับมีชนะคะแนนแพ้เพชรไทยแลนด์นะครับชนะฉลามดำชนะแก่นแก้วนะครับแล้วก็ล่าสุดชนะเพชรสีทองมาฟอร์มกำลังสดกำลังแรงกำลังห้าวแต่ ผมมองว่าวันนี้เจอพีรพัฒน์ที่ ฝีมือจัดจ้านเหมือนกันผมขอไปที่นายเจ้าพีรพัฒน์แล้วกันน่าจะดีกว่านะครับสามรายที่ผมให้ไปเนี่ยก็จะมีก้องมีชัยไปที่เพชรรัตนะแล้วก็ไปที่ทางด้านเจ้าพีรพัฒน์นะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ